แอบนอกใจแฟน เรื่องราวของเราเป็นประสบการณ์การนอกใจแฟนค่ะ เรานอกใจแฟนด้วยการเล่นแอปหาคู่ สาเหตุที่เรานอกใจคุย เพราะเขาทำงานกลางคืนไม่มีเวลาให้ กลางวันเขาก็นอนค่ะ นานๆทีจะได้คุยกันตอนเขาว่าง และเราเหงา ไม่มีใครคุย เราเลยเลือกที่จะเล่นแอปหาคู่เพื่อหาเพื่อนคุยค่ะ แต่ตอนแรกเราก็หาเพื่อนคุยจริงๆ แล้วทีนี้เขาก็มาขอเฟซเราค่ะ เราก็ให้ แล้วเขาก็ทักมาหาเรา เราก็คุยค่ะ ส่วนแฟนเรายังไม่รู้ เขาทำงานทั้งวันทั้งคืน เรานอกใจแฟน แฟนเราจับได้ เพราะแฟนมีรหัสเราค่ะ แฟนจับได้ว่าเราแอบคุยกับคนอื่น แฟนเลยบอกเลิกเรา เราขอโอกาสแฟน แต่แฟนไม่ให้โอกาส แฟนเลยบล็อกเฟซเรา แต่เราก็ตามส่องเขานะคะทาง IG กับเฟซ เราสมัครเฟซอวตารตามส่องเขาทางเฟซ ส่วน IG เราก็ส่องสตอรี่เขา เขาก็รู้ค่ะว่าเราส่อง เราจะลงสตอรี่ IG ให้เขาเข้ามาดูสตอรี่ และเขาก็มาดูจริงๆ เราคิดในใจว่าเขาคงมีเน็ตคงไม่อยากกลับมาแล้ว เราพยายามส่องเขาทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ถึงวันเกิดเขา เราก็จะอวยพรให้เขานะ แต่อีกใจกลัวเขาจะบล็อกเราอีก เราเลยเลือกที่จะอวยพรให้เขาค่ะ ยังอยากให้เขาให้โอกาสเรา เขาก็อ่านคำอวยพรเรา เราดีใจมาก เขาตอบมาว่าเรามาอวยพรอยู่ ตอนนั้นเราก็หวังอยู่นะคะว่าเขาจะกลับมา และผ่านไป 2 เดือน เขาก็กลับมาจริงๆ เขาทักหาเราทาง IG เราก็คุยค่ะ แล้วก็กลับไปคุยทางเฟซต่อ เราขอโอกาสเขาอีกครั้ง เขาก็รอเรา เราก็ขอเขา ต่างคนต่างรอ เขาคิดถึงเรา เราก็คิดถึงเขา เขาให้โอกาสเรามา เราก็ปรับตัวไม่นอกใจ ไม่คุยกับใครเลย คุยกับเขาคนเดียว เวลาเขาทำงาน เราเลือกที่ไม่คุย ไม่โหลดแอปหาคู่อีก ถ้าถามเขาว่ายังระแวงเราอยู่ไหม เขาก็ระแวงเรานะคะ แต่เราก็จะทำหน้าที่เราไม่นอกใจ ไม่เจ้าชู้ กลับตัวกลับใจ รักเขาแค่คนเดียว เพราะเราเข้าใจความรู้สึกคนนอกใจแล้วค่ะ ว่าทรมานมาก และเรากับแฟนก็คบกันมา 1 ปีเข้า 2 เดือน และ 2-3 วันที่ผ่านมา เขากลับโหลดแอปหาคู่ เพราะตอนนั้นเราเผลอหลับ เขาโทรมาแต่ไม่ได้รับ เหมือนเขางอน แล้วก็ประชดโหลดแอปนี้มาเล่นคุยกับสาว ตอนนั้นเราเสียใจ ร้องไห้จุกในอกมาก เราก็เลยฟังเขาคุยทนฟังได้ไม่นาน เราวางสาย เขาก็โทรกลับมา แล้วก็คุยกับสาวอีก เรานอนต่อร้องไห้จนหลับเขาได้ยินเราร้องนะ เขาบอกว่าร้องไปเลย ตอนนั้นทั้งเจ็บทั้งเสียใจแล้วก็วางสายเขาเลย แล้ววันต่อมาเขาก็ทำอีกคุยกับสาวทางแอป เราก็โทรไป เราบอกว่าประชดแรงไปไหม เราไม่ชอบ เขาก็ชวนเราโหลดมาเล่น เราก็เล่นเขาดูเปลี่ยนไปมาก เขาติดแอปนี้มาก เราโทรไปทักไปไม่อ่านโทรไม่รับ เราเข้าไปดูในแอป เขาคุยกับสาว ตอนนั้นเราร้องไห้ทำไรไม่ได้ค่ะ นอกจากร้องไห้เขาบอกว่าหาเพื่อนคุย ตอนแรกที่เขาโหลดมา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เขาคุยเกินเลยกว่าการหาเพื่อนคุยแล้ว เขาต้อสาวจีบสาวเราทำไรไม่ได้ ได้แค่ยอมให้เขาคุยกัน เราก็หึงนะตามเข้าไปดู เขาก็คุยกับสาว เราก็ทักหาเขา เขากลับไม่สนใจเรา เราเล่นเฉพาะตอนอยู่กับเขา แต่เขาต้อสาวตอนอยู่กับเรา เราไม่อยู่ เขาก็ทำแบบนี้เช่นกัน บางครั้งให้เฟซรองไป เพราะเขามีสองเฟซ เฟซหลักเขาคบกับเรา เฟซรองเขาไว้เล่นเกม เขาสมัครตอนที่เขาเลิกกับเราตอนนั้น ตอนนี้เราเลือกที่ไม่นอกใจเขาอีก เราเข้าใจแล้วว่าคนนอกใจเป็นยังไง เจ็บขนาดไหน แต่เราคิดว่าเป็นกรรมของเรา เรานอกใจเขาปีที่แล้วเดือนมีนาคม ปีนี้ เขาก็นอกใจคุยกับสาวเดือนมีนาคม คงเป็นกรรมที่เราทำกับเขา เขาก็เลยทำกลับเราคือเราสมควรโดนแบบนี้คืนใช่ไหม เพราะทำกับใคร คนนั้นก็จะทำกับเราคืน แล้วก็ขอให้คุณผู้ฟังได้คติจากเรื่องของเราไว้เตือนสติ เพราะทุกการกระทำย่อมมีผลตามมาเสมอ